มงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชยชยาติติมหิติมหาคุณาปารามิตาปุญญาธิการัสสะตัพพันสารายญาณิวาราณะสมันถาสักพระวะพระวะตัวอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระวตินสัมมาหะสัมมาหะปุริสักลักขณะนุภาเวนะอัตติตยานุพายัญชาะนุภานะพระวตินสัก มหาปุริสสะพระคะนะนุภาเวนะอัตต an ิสยานุพยัญชนะนุคาณะอจตุตตะพระสัตตะมัทธานุภาเวนะฉะพันนะรันติยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะท่าสาปาริมานุภาเวนะท่าสาอุปาปาปาละมิสานุภาเวนะท่าสาปรมาสัตตาละมิสาร ยะอะระนานุคาเวนะตุยหังสัพพะโลฆาสุขุทัตตวะทัพขะโทมะนุสนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปีวินาสันตุสาพพะสังกัปฟาตุยหังสาวิชันตุทีทายุตาตุยหังโหตุสาตะกวาสะชีเวนะสังมังสามังคัสัมังคีโกโหตุ สัพพะทาอากาสัพพะตาวานะภูมิทังคามหาสัมุทาอารักาเทวตาตาตาตุมหังอนุรักขันปุภพระวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะตาตาตุสัพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลั สัพพะทิวะตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสตาสุทีภาวันตุเตนะคตายะคาภูตานังปะปะข้าหิวารนาปาริสัตถานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปะทเวนะคตายะคาภูตานังปะปะข้าหิวารนาปาริสัตถานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปะทเวนะคตายะคาภูตานังปะปะข้าหิวาร สังอุป,ปัฏเวสาธุอติตังนานาวาข่ามมยยะนับปฏิกังเขอาณาค่าตังบุคคลไม่ควรกำเนิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรุ่งหวงังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะยีนันตังอปัตตันจะอาณาคตัง,ตงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะยังปัจจุปันยันจะยโยธรรมางตาถาตาถาวิปัสสติอสังนิรังอสังอุป,ปังตังวิธามะานุปะรูหะเยบุคคลก็บุคลบคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ตอนแคยในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจุงจะเดินนำนั้นหนึ่งเมืองให้ปวุโปรงเถิดพัดชีวะ่าเจะมาต่ กัมมัจุลาผู้มีตินานใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราดังหลายอีวังวิหาริมาตาปิงอโหอรัตะมะตันทิตังตังเวพาเทกะรัตโตติสันโตอาจิตาเตมุนีตพระมุนีผู้สมบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเรียนไม่เกียดคานด้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลลว่าผู้มีราตีหนึ่งจะินด้วยประการชนิดแล ชาาธรรมามีชารางอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยญาที่ธรรมามีพัญญาทีนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณามามีมารณางอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้อะพีหิเมพิเยหิมานาเปหินานาภาวุวินาภา เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ประพาเจากของรักจะลื่นใจทั้งที่ไปกรรมะตกรรมีกรรมะทายาดากรรมะโยนิกรรมะปัญดุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พื้นอาศัยอย่างกรรมังกติสมมีอัญญา,านันวาป,าปาปกังวาตัสทายาดาวินาภวิสมี เราจะทำกรรอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นื่บไปหีวังอำหหมเีอาินหังอาจจะเวีิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ